เป็นดราม่าว่าเอ้ยทำไมต้องมาหักกับทหารเกณฑ์
เออ
นะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยได้รับการชี้แจงเพิ่มเติมนะคะหลังจากมีเพจดังในโซเชียลเลยนะคะหลายที่เลยแล้วก็สำนักข่าวหลายที่ไปลงกันนะคะล่าสุดนายจิรายุทธห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองยืนยันเลยนะคะว่าจากที่มีการเผยแพร่เอกสารนะคะการหักค่าใช้จ่ายทหารเกณฑ์ผลัดใหม่สังกัดกองพันทหารเสนารักษ์ที่
อืม ค่ะ อืม
22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2โดยเฉพาะมีค่าดูดส้วมจำนวน500 บาทรวมอยู่ในนั้นนะคะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยทางกองทัพภาคที่ 2 ได้สั่งย้ายนะคะผู้บังคับกองพันของกองพันเนี่ยคือสั่งย้ายแล้วล่ะนะคะคนที่ดำเนินการตรงนั้นน่ะสั่งย้ายออกไปแล้วนะคะ
อืม
คือย้ายไปก่อนให้ไปช่วยราชการที่กองทัพภาคที่ 2แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวโดยที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกนะคะว่ากองทัพบกเนี่ยมีหน่วยฝึกทหารใหม่มากกว่า200 หน่วยแต่ไม่เคยมีการเรียกค่าสูบส้วม
อืม อืม
ซึ่งประเด็นนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหากพบการกระทำผิดของหน่วยงานใดก็ตามทางกลาโหมแล้วก็กองทัพบกจะดำเนินการลงโทษตามระเบียบต่อไปแล้วก็ยังระบุนะคะว่าทางกองทัพบกแจ้งไม่มีค่าใช้จ่าย990 บาทอีกแล้วซึ่งก็คือค่าสูบส้วม500แล้วก็ค่าอื่นๆที่เรียกว่าค่าสาธารณูปโภคเนี่ย รวมทั้งสิ้น990 บาทนะคะทำให้เงินเดือนของทหารใหม่เนี่ยอยู่ที่ 6,170 บาทแล้วก็ได้ทำการชี้แจงต่อสำนักข่าวแล้วก็ครอบครัวทางทหารไปแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ทางแม่ทัพ2นะคะสั่งเด้งผู้พันช่วยราชการนะคะก็นั่นแหละค่ะปมเรื่องของค่าดูดส้วม500 บาทนี่แหละ
อืมไม่ควร